หนังสือเล่มนี้อัดแน่นด้วยคุณภาพสมคำร่ำลือที่ว่าต้องทำก่อนเข้าห้องสอบจริงๆเลยครับเพราะเป็นการรวบรวมเอาแนวข้อสอบจากสนามสอบต่างๆทั่วโลกมาช่วยเพิ่มเติมวิธีคิดแบบใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ในห้องเรียนมาก่อนซึ่งถือเป็นการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ที่มีความซับซ้อนเข้าใจยากได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ส่วนท้ายบทยังมีแนวทางและวิธีการแนะนำสำหรับพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์มาให้อีกด้วยใครที่กำลังหาหนังสือตะลุยโจทย์อยู่นี่เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ขอแนะนำค่ะ ใครว่าการท่องสูตรเป็นเรื่องยากต้องลองซื้อเล่มนี้มาไว้ติดกระเป๋าแล้วค่ะเพราะเป็นหนังสือคณิตศาสตร์ที่มีขนาดกระทัดรัดสามารถพกพาไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลาขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้สีเพื่อกระตุ้นความจำแถมยังมีการจัดระเบียบเนื้อหาที่อ่านง่ายมีแผนภาพ Mind Map นำเนื้อหาทุกบทที่มีมาอธิบายเป็นความคิดรวบยอดคอนเซปต์ได้อย่างเป็นระบบ เนื้อหาครอบคลุมทั้งคณิตพื้นฐานและเพิ่มเติมและยังได้รับคำชื่นชมว่าช่วยให้จำสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเล่มหนึ่งอีกด้วยค่ะ นี่คือชุดหนังสือที่เป็นเล่มต่อจากหนังสือลุยโจทย์คณิตศาสตร์เล่มแรกซึ่งหน้าปกจะเป็นสีชมพูโดยในเล่ม2นี้จะเริ่มด้วยเนื้อหาตั้งแต่เรื่องเวกเตอร์เป็นต้นไปและถึงแม้ว่าชุดนี้จะมีการจัดลำดับเนื้อหาตามลำดับบทเรียนและเรียงจากความง่ายไปยากแต่ก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการรวมแนวข้อสอบที่ยากมากมาไว้ในเล่มเดียวแต่ทางสำนักพิมพ์ก็ใจดีเพราะมีเฉลยอย่างละเอียดมาให้ด้วยเช่นกัน และมีข้อสอบรวมกว่า 3,000 ข้อจากข้อสอบย้อนหลังกว่า 33 ปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นอีกเล่มของหนังสือคณิตศาสตร์ม.ปลายที่ได้รวบรวมเอาสรุปเนื้อหามาให้อย่างครบถ้วนแต่กระชับจับใจความมาให้เน้นๆเป็นทั้งแบบตาราง Mind Mapping รวมทั้งสูตรในการคำนวณเพื่อให้อ่านได้ง่ายเข้าใจได้เร็วขึ้น มาพร้อมกับแนวข้อสอบย้อนหลังเสมือนจริงที่คัดเลือกข้อเฉพาะข้อออกสอบบ่อยมาให้ได้ลองฝึกทำกันด้วยในส่วนของเฉลยมีความละเอียด สามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ไม่ยากเหมาะทั้งกับคนที่ต้องการเพิ่มคะแนนในห้องเรียนและเตรียมสอบสนามแข่งขันระดับประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งหนังสือที่ให้ความรู้สึกเหมือนทดลองสอบจริงเลยค่ะเพราะนอกจากการสรุปเนื้อหาที่ครบถ้วนตามหลักสูตรแล้วยังมาพร้อมกับสูตรให้เลือกใช้และไม่พลาดสำหรับแนวข้อสอบที่ผู้เขียนได้คัดเลือกมาแบบเน้นๆจากสถิติจริงที่ออกสอบในทุกปีโดยมีให้ทั้งข้อสอบปรนัยและอัตนัยอัปเดตจนถึงฉบับล่าสุดจากสทศ.มีจำนวน 5 ชุดรวม 225 ข้อพร้อมเฉลยทุกขั้นตอนอย่างละเอียดที่สำคัญบางข้อยังแถมเทคนิคการทำข้อสอบแบบรวบรัดเพื่อฝึกการทำเวลาไปในตัวมาให้ด้วย top form ไม่หยุดเลยค่ะสำหรับหนังสือเทคนิคการจำ Ultimate Bright Memory น้องใหม่เล่มสีม่วงเล่มนี้ที่นอกจากจะเน้นเนื้อหาเทคนิคการแก้โจทย์แบบเจาะลึกสรุปรวมทุกบทมาเสิร์ฟให้แบบกระชับอ่านง่ายแล้วยังมาพร้อมแนวข้อสอบ2ชุดไว้ให้คุณได้ฝึกฝนก่อนลงสนามจริง ส่วนเฉลยก็ทำมาให้เข้าใจง่ายตามแบบฉบับของ Bright House Tutor ออนไลน์ชื่อดังใครที่รู้สึกว่าพื้นฐานไม่ค่อยแม่นเน้นการจำเพื่อนำไปใช้จริงจะต้องถูกใจเล่มนี้อย่างแน่นอน หนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในตำนานของหนังสือคณิตศาสตร์ม.ปลายที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน เพราะเป็นการรวมเนื้อหาคณิตศาสตร์หมู่ 4 หมู่ 6 ไว้ครบถ้วนทุกบทโดยเรียบเรียงด้วยภาษาที่อ่านง่าย กระชับได้ใจความแถมมีแบบฝึกหัดที่ปรับตามข้อสอบใหม่ของสทศ.และปรับ PAT 1 เป็น 5 ตัวเลือกตามข้อสอบจริง นอกจากนี้ในช่วงท้ายยังมีเทคนิคการทำข้อสอบที่น่าสนใจ รวมถึงแนะแนวการวางแผนการอ่านและการเรียนมาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเล่มที่คำนึงถึงผู้อ่านอย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะ มาอัปเดตความรู้ให้ advance ขึ้นอีกขั้น ด้วยหนังสือที่มีเนื้อหาเพื่อการสอบเข้าเป็นนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อย่างข้อสอบ CU Art Math Section โดยเฉพาะกันค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่รวบรวมบทสรุปทั้ง 4 ส่วนได้แก่เลขคณิต อริทึเมติก พีชคณิต อัลเคบรา เรขาคณิต Geometry และปัญหาโจทย์ข้อความ Word Problem แถมมีแนวข้อสอบและเฉลยละเอียดตามแนวของ CUAAT มาให้ฝึกฝนกันถึง 7 ชุดในเล่มเดียวอีกด้วย เป็นที่รู้กันดีว่าสูตรคณิตศาสตร์นั้นมีมากมายเสียจนจำแทบไม่หมด และซ้ำร้ายเมื่อจำได้แต่บางคนกลับนำไปใช้แก้โจทย์ปัญหาไม่เป็น หรืออาจเลือกสูตรผิดนั่นก็เพราะว่าในตอนที่เรียนไม่ได้ลองทำแบบฝึกหัดให้เข้าใจไปด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงจัดทำมาเพื่อใครที่มีปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะ โดยให้มาทั้งทฤษฎีและสูตรพร้อมกับตัวอย่างในการนำไปใช้แนะนำว่าถ้าใครอ่านเล่มนี้ควรท่องจำสูตรและลองทำโจทย์ไปด้วย เพราะจะช่วยให้จดจำได้ดีกว่าและหากอ่านจนจบแล้วไม่ว่าจะข้อสอบสนามไหนพลิกแพลงยังไงก็พร้อมตะลุยค่ะ เล่มนี้ถือเป็นหนึ่งในหนังสือเตรียมสอบที่ได้รับการปรับปรุงเนื้อหาจนมาอยู่ในฉบับที่สมบูรณ์มากอีกเล่มเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยได้รวมทั้งเนื้อหาพื้นฐานและเพิ่มเติมตามหลักสูตรของสพท.และทุกๆบทจะมีแบบฝึกหัดที่หลากหลายสอดแทรกอยู่ในตอนท้าย พร้อมเฉลยเพื่อทบทวนความรู้และความแม่นยำไปในตัว โดยนอกจากจะใช้เป็นหนังสือทบทวนของนักเรียนได้แล้ว คุณครูก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการสอนได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการอ่านเพื่อสอบในสนามเฉพาะทาง เล่มนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไรนัก คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด